เหมือนที่ผมเวลาสู้กับตำรวจผมไม่ชอบสู้หรอกกับตำรวจชั้นเล็กๆเขาถูกนายบังคับใช่ไหมครับ ผมอยากสู้ตัวใหญ่ๆมันสมศักดิ์ศรีกว่านะครับ ไปรังแกทำไมคนเล็กๆไม่มีประโยชน์ นะครับ ไม่มีใครหรอกอยากจะถูกประชาชนสาปแช่งทนายมันไม่สั่ง ตำรวจชั้นเล็กๆนะครับ ผมเชื่อนะไม่มีใครอยากโดนประชาชนด่าหรอก แต่ว่าทุกวันนี้ที่มันกระทำรีดไถประชาชนอยู่เนี่ยนายมันสั่งทั้งนั้นน่ะ นายเป็นคนสั่ง นะถ้านายมันไม่สั่งมันไม่กล้าทำหรอกใครจะกล้าทำ เพราะโทษคือติดคุกไง วันนี้เวลาตำรวจชั้นเล็กๆทำผิดใช่ไหม ถึงแค่ย้ายไงเพราะว่า ไม่กล้าไล่ออกหรอกไล่ได้ไงมึงเป็นคนสั่งกูไอ้เหี้ย นะผมอยากจะเถียงกับพวกรัฐมนตรีไงผมชอบนะ นะใหญ่รัฐมนตรีที่กำลังจะแจกเงินเนี่ยนะ ให้คนไปเที่ยวไอ้ชิบหายนะครับ แล้วกำลังจะขึ้นภาษีน้ำมันเงี้ยโอ้ยเหี้ยเอ้ยมึง มึงคิดได้อย่างนี้เหรอวะเงินมึงไม่ยังไม่ค่อยจะมีนะครับ ยังคิดจะรีดภาษีจากคนจนอยู่เลยนะครับ นะครับรีดภาษีจากน้ำมันก็คือรีดจากคนจนนี่แหละครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็เอาเงินไปแจกไอ้เหี้ยแจกให้คนไปเที่ยว เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วเกิดคนเขาไม่เอาเงินไปเที่ยวล่ะมึงจะทำยังไง เขาไปแทงหวยอ่ะเอาไปซื้อเหล้าอ่ะ มึงจะทำยังไง ใช่ป่ะสมองส้นตีนขนาดนี้เหรอมึงจะมาบริหารประเทศชาติกันอ่ะ ไอ้เรื่องที่ไม่ควรทำทำจะไปขึ้นภาษีน้ำมันเนี่ยมึงคิดดูว่าทุกวันนี้ค่าครองชีพมันก็สูงอยู่แล้ว มันต้องทำยังไงลดค่าครองชีพประชาชนลงทำให้เงินประชาชนในกระเป๋ามีอำนาจซื้อมากขึ้น นะครับถ้าต้นทุนพลังงานลงเนี่ยทุกอย่างลงหมด ถ้าต้นทุนพลังงานแพงไอ้ชิบหายก็ตายดิ เพราะว่าจุดกำเนิดแรกต้นเนี่ยทำอะไรก็ต้องใช้พลังงาน จะทำอะไรก็ต้องใช้แต่พลังงานอีอะไรคันตากันวะ คุณว่าจริงไหม ค่าขนส่งก็ใช้น้ำมัน ถ้าค่าขนส่งแพงขายสินค้าจะถูกได้ไง เฮ้ยไอ้งัว เฮ้ยไอ้งัว นะครับผมลึกมันเขี้ยวไอ้พวกนี้มากเลยว่าเฮ้ยพวกมึงนี่แม่งวาสนาดีจริงนะ นะครับ ผมนึกไม่เคยคิดเลยที่จะสนับสนุนนายประยุทธ์ ผมว่าเขาหมดความชอบธรรมตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้ว วันนี้คุณยังสืบทอดอำนาจต่อนะวิธีการที่มาของคุณนะคุณจะอ้างมาด้วยตามกติกาเนี่ยแต่กติกานี่ใครเขียนวะกูอยากจะรู้ เขาบอกเขามาจากการเลือกตั้งนะ เออกูไม่เถียงมึงหรอก แต่การเลือกตั้งของมึงมันสกปรกหรือเปล่าล่ะ เออ มึงมาจากการเลือกตั้ง ถามว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ใครเป็นคนเขียนน่ะ คนยึดอำนาจใช่ไหมมาเขียนขึ้นมาเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับที่ประชาชนเขียนนะ มีไหมสักฉบับ มีแต่แต่งตั้งโดยคณะ ปฏิวัติทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ มีไหม รัฐธรรมนูญที่เขียนโดยคนประชาชนมีไหม มีสักฉบับไหมครับ ทุกฉบับเขียนขึ้นมาโดย คณะปฏิวัติทั้งนั้นเลยใช่ไหม คนที่ยึดอำนาจนั้นเป็นคนเขียนรัฐธรรมนูญ ดังนั้นคุณอย่ามาโม้เลยว่าคุณมาด้วยระบอบวิถีทางประชาธิปไตย ตัวคุณมันก็ไม่ประชาธิปไตยแต่ต้นอยู่แล้ว ฉะนั้น ยังมาทำนิสัยแย่ๆนะครับ วิธีการที่คุณมานะมันไม่ได้มีความสง่างามเลยนะครับ กติกาก็เขียนเองชงเองนะ แค่สวช่วยโหวตนี่มันก็บรรลัยแล้วนะครับ จริงไหม ไอ้สสทุกวันนี้นะที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย ส่วนใหญ่ล้วนแต่เคยทรยศหักหลังประชาชนมาแล้วทั้งนั้น หาเสียงอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งใช่ไหม ปากบอกไม่เอาเผด็จการไม่เอาสืบทอดอำนาจแล้วเป็นไงตอนนี้ สลอนใช่ไหมพวกมึง บอกโชคดีแล้วที่มึงไม่ได้หลุดกูเข้าไปนะงั้นมึงกันกูให้อยู่อย่าให้กูเข้าไปได้แล้วกันนะกูบอกให้นะ เพราะคนอย่างกูไม่มีทางยอมก้มหัวอยู่แล้วนะ มึงจะสกัดกูมึงสกัดให้อยู่แล้วกันอย่าให้กูได้เข้าไปแล้วกันนะกูบอกแค่นี้นะ กูไม่กระดีกระดาแล้วก็ไม่กระสันด้วยนะ แต่ถ้าบังเอิญกูเดือดเสือกหลุดเข้าไปได้โดยบังเอิญนะ ไม่ต้องมาทวงบุญคุณเลยจากกูนะเพราะกูมาด้วยตัวกูเองนะไม่มีใครช่วยกู มีแต่ประชาชนช่วยกูนั้น กูจะไม่มีทางยอมก้มหัวให้พวกมึง ผมบอกแล้วผมยอมหักแต่ผมไม่ยอมงอ ผมพูดไปแล้วกูยอมให้มึงตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่ออะไรให้ม สี่สิบสี่มันหมดไป เพื่อให้คสชหมดไป แล้วหลังจากนั้นเดินหน้าฆ่ามันลุย สอยมันลงมา เพราะพวกมันขี้โกง มันกล่าวหาคนอื่นโกง แต่มันไม่เคยหันไปมองดูแล้วมึงกับตัวคนรอบๆมึงอ่ะมันโกงหรือเปล่า วันนี้เศรษฐกิจประเทศนี้จะดีขึ้นนะมึงลดราคาพลังงานลงกันนะจบแล้วมึงทำแค่นี้พอไอ้เหี้ยไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ พลังงานลดลงค่าแท็กซี่ก็ไม่ขึ้น สินค้าก็ถูกลงค่าขนส่งก็ถูกลง เงินประชาชนที่มีอยู่เท่าเดิมก็มีพลังซื้อมากขึ้น ต้นทุนทุกอย่างลงหมด เพราะวันนี้ปัจจัยสำคัญของประเทศนี้คือน้ำมันและประเทศเรามีน้ำมันไอ้เหี้ยแต่ราคาสารน้ำมันแพงส้นตีน จริงไหม วันนี้นะ น้ำมันบ้านเราเป็นโคตรแพงทั้งนี้เราขุดได้เอง น้ำมันแพงมันสร้างความร่ำรวยคนกลุ่มเดียว คนกลุ่มนั้นคือคนที่ถือหุ้นปตท ส่วนคนอื่นๆเดือดร้อนทั้งประเทศ หุ้นพลังงานของใครก็ช่างแม่งไม่ไรแล้ว คุณจะมาถามเพื่ออะไรล่ะ ผมไม่สนใจหรอก นะครับ แต่ผมรู้อย่างว่าน้ำมันมันแพง น้ำมันมันควรจะเป็นสมบัติของคนทั้งแผ่นดินนะ ไม่ใช่เป็นสมบัติของคนปตทที่ขุดมาขายนะ ดังนั้นใครจะเป็นเจ้าของหุ้นก็ช่างแม่งไม่ไรล่ะสนทำไมอ่ะ ดังนั้นน้ำมันมันควรต้องทำอะไรครับทำให้ประชาชนมีความสุขสิในเมื่อมันเป็นทรัพยากรของชาติอ่ะ มึงไม่ต้องชงไปเรื่องอื่นนะ กูกำลังพูดถึงว่าน้ำมันมันแพง มึงจะแจกเงินเท่าไหร่ไอ้เหี้ยน้ำมันมันแพงกูก็ไม่ไปเที่ยวหรอกพันห้ามึงจะไปได้ถึงไหนกูถามมึงเติมน้ำมันเต็มถังพันห้ามึงไปได้ถึงไหน มึงจะขึ้นภาษีน้ำมัน แล้วมึงจะแจกเงินพันห้าคนไปเที่ยวเหรอ มึงคิดได้แค่นี้จริงวะ งั้นมึงสกัดกูให้อยู่แล้วกันอย่าให้กูหลุดเข้าไปแล้วกันกูจะลากไส้พวกมึงให้หมดเลยนะกูไม่สนใจหรอกข้อบังคับสภาจะว่าข้อที่เราจะว่ากูไม่สนหรอก กูสนอย่างเดียวเรื่องที่กูจะพูดมันคือความจริง